Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好 嚟食飯啦吓，嚟食晏晝嘅วันนี้จะมากินข้าวเที่ยงจ้ามื้อนี้มีอาหารแซ่บๆมีกับข้าวแซ่บๆจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันจ้า มื้อนี้มีแกงฟักทองจ้าแกงหมูฟักทองเด้อ แกงกะทิหมูฟักทองแกงแบบบ้านๆเด้อจ้า กินแบบบ้านๆเด้อจ้า ตำน้ำพริกแกงเองจ้ะแกงเอง ตำน้ำพริกแกงเองแกงใส่กะทิหน่อยๆไม่ใส่กะทิเยอะ แกงฟักทอง ไม่รู้จะกินอะไรเด้อพี่น้องเด้อ กินอาหารบ้านๆนี้ละจ้า แกงฟักทองมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน Come on everyone, come to join with me. 今日食呢個咖喱豬肉、咖喱呢個南瓜，整咗咖喱南瓜，好好食㗎吓。อืมอร่อย เป็นสูตรบ้านๆเด้อจ้ะ แกงแบบบ้านนอก อืมแซ่บ ชอบทำอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะ อันเฮ็ดบ่แซ่บก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นแต่แนวแซ่บนะข่อยนะ ทำเป็นแต่ของอร่อยอุ้ยแซ่บมากเลยพี่น้อง อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บนัวมากเลย มาเด้อมาแซ่บๆพร้อมกัน จุงกาแม่บองปนกุบกุบขเนียโมโหบาย มแนบานอัน แกงกะทิฟักทองหมูแกงกะทิฟักทองจ้า พูดไม่เป็นต้องขออภัยด้วยเด้อสำหรับชาวกัมพูชาที่ดูอยู่เด้อจ้า พูดได้สองสามคำแค่นั้นละภาษาเขมรนะ เด้งเยยเขมรเต้ยเต้ย พูดได้นิดหน่อยจ้าภาษาเขมรพูดได้นิดนิดจ้ะ อืมแซ่บ หิวข่าวแห้งแห้ง เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรจ้ะเมื่อเช้าไม่ได้กินอาหารเช้ากินแต่กาแฟไปสองแก้ว สไตล์ทงงอละทงงอ都軟หลายๆก็ยัน 飲咗兩杯咖啡今朝，咁啊肚餓啦，而家食晏晝嘅啊。
กินฟักทองนี่แหละบำรุงดี ฟักทองนี่มีประโยชน์เด้อ มีวิตามิน โอ้ยค่อยๆกิน <laughs> หิวข้าวจัดจ้ะพี่น้องมันจะเป็นลม โอ้วันนี้มีหวยแล้วเปล่าเมื่อวานมีหวยโอ้ยไม่ถูกเลยสักตัวพี่น้องเอ้ย ค่อยระเบื่อหน่ายหวยเหลือเกิน ถูกสักนิดก็ยังดีไม่ถูกเลยไม่ได้ทุนคืนเลย ถูกสักสามตัวได้ทุนคืนนะ 買六合彩都唔中啊！唉，激鬼氣，冇晒氣力啊個人，就希望六合彩噶啦，個人生咧冇咩要求嘅啊，就係想中六合彩啫嘛。จุดมุ่งมั่นจุดหมายเนี่ย ก็คือถูกลอตเตอรี่จ้ะ <coughs> อยากจะถูกสักหน่อยหนึ่งนะรางวัลที่เท่าไหร่ก็ได้ <coughs> เอาไปเอาน้ำก่อน <coughs> แต่ว่าทองเป็ดจ้า <coughs> ตำน้ำพริกแกงเผ็ด ไม่อยากกินเยอะ กินเยอะแล้วมันอ้วน ค่อยลดความอ้วนอยู่เนี่ย ลดความอ้วนมาได้10 วันแล้ว อยากจะสวยเนาะ <laughs> มันอ้วนแล้วเรามีอายุเรามันอ้วนขึ้นแล้วทีนี้เราจะไปลดน้ำหนักแล้วมันลดยากจ้ะพี่น้องเราต้องลดตอนนี้ไปเลย ลดตอนนี้เราก็ อย่าให้มันอ้วนมากจนเกินไป มันจะลุกนั่ง มันจะเดินจะเหินอะไร มันก็ลำบากจ้ะพี่น้อง 肥咧就樣樣都唔係咁方便啦，瞓覺又係唔舒服啦，唞唔順氣啦，同埋你行你喐動都係論論盡盡啊，個人啊，個身又重咧。มันอ้วนแล้วมันหนักตัว แต่จะผอมๆ สักหน่อยนึง ผอมสัก เอา 45 47 กิโลก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะแยะขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องเยอะ เอาสัก 47 กิโลพอ 47 กิโลพอแล้ว เอาผอมขนาดนี้ละ ตอนนี้กำลังลดอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ย เผ็ด 好辣啊 ค่อยๆ กินเด้อ เผ็ด อากาศหนาวจ้าที่ฮ่องกงนะ ถึงหน้าหนาวแล้วจ้า อากาศหนาวนะคะ นี่ก็เปลี่ยนเสื้อออกมาเพราะว่าทำงานทำอะไรแล้วทีนี้มันร้อน เหงื่อมันออก เปลี่ยนเสื้อ แกงฟักทองนี่แกงแบบอีสานเด้อ แกงแบบอีสานจ้า ไม่ได้แกงแบบไทยๆ หรอกเด้อ ตำน้ำพริกแกงแบบบ้านนอกบ้านนอกจ้า บ้านนอกก็ไม่ใส่กะปิ ไม่ใส่ผิวมะกรูด เออ ตำแบบบ้านนอกนะมันอร่อย ค่อยชอบ แกงแบบไทยๆ บ่ค่อยมักปานใด มักแบบแกงอีสาน แกงแบบบ้านนอกเขาแกงน่ะ ค่อยมีแฮงหน่อย ค่อยหมดแรง ค่อยบ่มีแฮง เพราะว่าเมื่อวานกินไปเที่ยง กินไปตอนบ่าย แล้วก็กลางคืนก็ไม่ได้กินอะไรไง ทีนี้มันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานบ้านทำอะไร ทีนี้มันก็หิว มันหิวจัดจ้ะพี่น้อง แกงไม่มีกะเพราไม่มีโหระพาใส่หรอก แกงไปอย่างนั้นแหละ มีอะไรก็ใส่อันนั้นจ้ะ <laughs> ไม่ได้ไปร้านไทย อดอยากเหลือเกินนะพักนี้นะ ต้องรอเป็นวันเสาร์นู่นแหละ รอให้สามีหยุดก่อนนะ สามีจะไปซื้อให้ เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจนั่งรถ ขี้เกียจแบบว่าเจอผู้คนเยอะๆไง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผัวฉันนะนะ ไม่อยากให้ฉันอยู่กับบ้าน อยากให้ฉันไปช้อปปิ้ง อยากให้ไปซื้อของ อยากให้ไปช้อปปิ้ง ซื้ออะไรก็ได้ ก็ว่าฉันนะอยู่บ้าน อยู่แต่บ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่กับตลาด บ้านตลาดอะไรอย่างเงี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่แต่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน เขาก็บอกว่าให้ฉันนะไปเดินช้อปปิ้งซะมั่ง ไปเดินห้าง ไปเดินช้อปปิ้ง ไปเดินใช้เงินซะมั่ง ก็อยากให้ฉันใช้เงินนะ ผัวฉันอะ เขามีบัตรรูด มีบัตรให้ฉันนะ มีเขาทำบัตรวีซ่าให้ฉันนะบัตรรูด card อะ รูดการ์ดอะ เขาทำให้ฉันอะฉันไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ผัวก็ดีดีไปทำการ์ดให้ บอกให้ไปเดิน ให้ไปเดินช้อปปิ้ง ให้ไปเดินซื้อของ <laughs> ผัวอยากให้ใช้เงิน แต่ว่าฉันไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ ฉันไม่รำคาญ ฉันน่ะไม่ค่อย ฉันไม่ค่อยอยู่กับบ้านได้ฉันไม่ค่อยสุงสิงกับใครไงฉันไม่ค่อยชอบแบบว่าคนเยอะๆ คนเยอะๆ แล้วฉันน่ะไม่ค่อยชอบซื้อของเท่าไหร่ เพราะว่าฉันอ้วนซื้อเสื้อผ้ามันซื้อยากจ้ะพี่น้อง ซื้อเสื้อผ้าใส่เนี่ยมันไม่มีไซส์มันหาลำบาก แล้วก็เลยไม่อยากไปซื้อของไม่อยากไปช้อปปิ้งอะไรเท่าไหร่หรอก อยู่แต่บ้านนี่แหละ ไอ้ผัวนี่อยากจะให้เราไปใช้เงินจังเลย <laughs> ลดความอ้วนนะเวลาหิวจะจัดอ่ะ มันกินไม่ค่อยได้เยอะหรอกพี่น้อง มันกินไม่ได้เยอะ เวลาหิวจะจัดอะนะ มันกินเนี่ยกินข้าวไม่ถึงถ้วยไม่ถึงจานเนี่ย ก็จะอิ่มแล้ว มันจะหายใจไม่ทัน โอ้ย วันนี้ใครวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ 邊個生日祝你生日快樂啦ฮะ รวมไปเลยนะคะ สำหรับใครที่วันเกิดก็ดี หรือว่าเข้ามาดูมารับชมกบน้อยฮ่องกงนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จทุกๆด้านจ้า 生日又好，你入嚟睇啊，田雞仔又好啦，祝你身體健康啦，啊！開開心心啦，啊，搵多啲錢啦，啊！咁啊，每日都開心嘅啊，祝大家身體健康。เรา食兩啖我就走啦，กินสองคำก็จะไปแล้วเด้อพี่น้อง อวยพรก่อน เดี๋ยวลืม <laughs> แม่ใหญ่ทองม้วนไม่ว่างจ้า อย่าถามหาแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ แม่ทองม้วนไปไหนก็ไม่รู้ กินแค่นี้อะ มันกินได้แค่นี้จ้ะ ว่าหิวจัด กินหมดไปครึ่งถ้วยแล้ว เดี๋ยวเย็นก็กินอีกรอบนึง อยากจะกินอาหารอีสานที่มันแซ่บๆ แซ่บๆ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อวันเสาร์ก่อน จะไปหาซื้อผักอีตั๋ว ผักชีลาวมา เอาไว้แกง เอาไว้แกง แกงปลา แกงอะไรก็แล้วแต่ อยากจะกินแซ่บๆ เผ็ดๆ รสจัดๆ นี่นะ เออ กินเยอะมันก็อ้วนอีกนั่นแหละ <laughs> เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า ไปแล้วเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า